ดาเลียสีขาวออกดอกแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าทำไมดาเลียสีขาวออกดอกเร็วจัง เพราะว่าปกติดอกดาเลียสีขาวจะออกดอกค่อนข้างช้านะคะ แต่ปีนี้ค่อนข้างเร็ว ไม่เป็นไร ออกดอกตอนไหนก็เป็นดาเลียนะคะ อันนี้ก็คือจิปโซฟิลานะคะ จิปโซฟิลาหนึ่งย้ายมาไว้ตรงนี้แล้ว กว่าเขาจะออกดอกก็เป็นพุ่ม พุ่มค่อนข้างสูงนิดนึง แล้วก็ถัดมาก็เป็นกุหลาบสีชมพูหนึ่ง ดีใจจังเลยหนึ่งจะได้เห็นแล้วนะคะ เพราะว่ารุ่นก่อนที่เขาบานช่วงที่ดอกกุหลาบสีเหลืองบาน เขาโดน เอ่อ ตัวอะไรนะ ทาก หอยทากกัดนะคะ เขาก็เลยไม่บาน คือ คือหักไปเลย แล้วรุ่นนี้ก็ออกดอกแล้วอีกแล้วนะคะ ก็ดีใจเราจะได้ชมดอกเขาแล้วนะคะ ว่าจะเป็นชมพูแบบไหน แล้วก็มากุหลาบสีเหลืองเป็นพุ่มค่อนข้างใหญ่แล้วนะคะ ที่พอ พอเขาเริ่มบานก็จะออกเป็นสีส้ม เป็นสีโอรสนะคะ <laughs> ไม่ใช่สีเหลือง แต่ก็ไม่เป็นไร สี สีเหลืองหรือสีส้มเขาก็อยู่ในโทนเดียวกันนะคะ ถัดไปก็เป็นแตงกวาเนาะ แตงกวาที่หนึ่งทำให้เขาเลื้อยขึ้นค้าง แล้วก็ติดดอกติดลูกค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะแล้วก็ ดีงามดีต่อใจ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นผักสลัด เป็นผักสลัดก็เก็บผักสลัดได้ด้วยนะคะ ก็คือเพราะว่าเราตัดใบข้างล่างเขาทิ้งเนาะ แดดค่อนข้างแรงนะคะ วันนี้ดีใจเพราะว่าฝนตกมาสองอาทิตย์แล้วนะคะ อันนี้คือราสเบอร์รี่รุ่นที่สองที่หนึ่งปลูกนะคะ ก็คือต้นเขาเริ่มเริ่มโต <laughs> ต้นโต สูงท่วมหัวหนึ่งไปนู่นแล้วนะคะ ก็คือต้นราสเบอร์รี่ก็คือเขาก็เริ่มแตกดอกเนาะ แล้วก็เริ่มแตกดอกรุ่นที่สองนะคะ ค่อนข้างเยอะ แล้วรุ่นแรกหนึ่งก็ยังเก็บไม่หมดนะคะทุกคน กำลังโตก็มี กำลังสุกก็มี แล้วก็สุกเยอะด้วย ตรงนู้นก็แดง เดี๋ยวนะหนึ่งพาไปดูสีเขาฉ่ำขนาดไหน มองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวนะ โอ้ยหนึ่งโดนหนามเขาเกาะนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนู้นก็มีนะคะทุกคน ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มีสองลูกนะคะ ลูกค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะ ตรงนั้นลูกนั้นฉ่ำ ลูกนั้นฉ่ำกำลังหน้า หน้า หน้าเด็ด ฉ่ำขนาดนั้นเก็บได้แล้วนะคะ หนึ่งก็เก็บทุกวันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็กำลัง สุกทั้งพวงนะคะ ยังไม่สุกทั้งพวง ทยอยกันสุกทั้งพวง อันนี้ก็คือราสเบอร์รี่หนึ่ง ถัดไปก็เป็น มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศหนึ่งก็ทำค้างไว้เรียบร้อยแล้วเขาก็ติดดอกแล้วก็ต้นโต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 เร็วมาก ไม่คิดว่ามะเขือเทศก็จะโตเร็วขนาดนั้นเป็นมะเขือเทศราชินีเนาะที่เขาเอาไว้กินกับสลัด ก็นี่แหละติดดอกออกผลเยอะแยะมากมาย ได้ฮอร์โมนดีก็ประมาณนี้นะคะ โตเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ก็กำลังติดติดดอก อุ้ยมีผึ้งมา แล้วก็ไม่ได้ปิดติดแค่ตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ก็ติดเหมือนกัน คือเราก็มองไม่ค่อยเห็นเขาเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มะเขือเทศหนึ่งอะแตกกิ่งแตกก้านแตกแตกกิ่งออกมาแบบเนี้ยก็ติดดอกนะคะ ติดแตกกิ่งออกมาแบบนี้ก็ติดดอก แตกกิ่งออกมาแบบนี้ก็ติดดอก เป็นดอกเล็กๆอย่างนี้อยู่นะคะ หนึ่งก็เลยหาค้างมามัดไว้นะคะ หนึ่งกลัวว่าเดี๋ยวเขาติดลูกเยอะๆแล้วเขาจะล้มเวลาลมพัดแรงๆนะคะ อันนี้ก็คือป่าราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ แล้วก็ป่า ป่าอะไรนะ ป่ามะเขือเทศหนึ่งนะคะ เป็นส่วนเล็กๆเนาะ หนึ่งก็มีทั้งแตงกวา มีทั้งดอกไม้กุหลาบ แล้วก็ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ มะเขือเทศอะไรประมาณนี้นะคะ เอามาต่อตรงนี้นะคะทุกคน มะเขือเทศตรงนี้ก็ต้นโตเร็วแล้วก็ติดดอกแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้างล่าง ก็เป็นผักสลัด ผักสลัดแล้วก็ต้นหอม ต้นหอมหนึ่งไม่ได้กินหัวนะทุกคน หนึ่งก็หนึ่งก็ตัดทยอยตัดต้น ไป ทำกับข้าวบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีผักสลัด หนึ่งจะปลูกผักสลัดเพื่อคลุมหน้าดินนะคะ ก็โตก็ได้กิน บางทีหนึ่งก็ไม่ได้กินหรอก หนึ่งก็ปล่อยนะคะ ก็คือ จะเอาทิ้งก็เสียดายก็เลยเอามาลงแปลงไว้ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศที่กำลังติดดอกเนาะ หนึ่งก็มัดติดค้างไว้ ไม่ให้เขาโยกเวลาลมพัด ก็อันนี้ก็เป็นแตงกวา ที่กำลังติดดอกแล้วหนึ่งก็มัดติดค้างไว้เพื่อที่จะให้เขาเลื้อยอย่างที่หนึ่งบอก แล้วก็อันนี้ก็คือคะน้ามีอยู่ต้นเดียวนะคะทุกคน หนึ่งไม่ได้ปลูกคะน้าปีนี้ แล้วก็หนึ่งตัดไปแล้ว พอตัดไปแล้วเขาก็แตกออกมาอีกแล้ว <laughs> พอตัดแล้วเขาก็แตกเนาะ เดี๋ยวหนึ่งลิใบตรงนี้เขาออกนิดนึง อืม ต้นเดียวก็ได้กินนะ หนึ่ง หนึ่งมีอยู่ต้นเดียวหนึ่งก็ได้กิน ได้กินเรื่อยๆนะคะ ผักคะน้าเนาะ แล้วก็ต้นหอมตรงนี้ก็งามๆ หนึ่งกำลังคิดอยู่ว่าหนึ่งอยากทำขนมครก หนึ่งอยากทำขนมครก หนึ่งก็อยากตัดต้นหอมไป ไปใส่หน้าขนมครกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแตงกวาเหมือนกัน แตงกวาตรงนี้ก็ติดดอกเยอะนะ ติดดอกเยอะหนึ่งก็มัดติดค้างไว้แล้วเหมือนกัน ก็ถัดไปก็เป็นแตงกวาเช่นกันนะคะ แตงกวาเนี่ยหนึ่งให้ดูลูกเขานะคะ ลูกเขาตอนเล็กๆก็ยังเป็นขนๆ แบบนี้ พอโตแล้วก็เป็นขน เป็นขนๆหนามๆ แต่ว่ามันไม่ใช่หนามแหลมๆเนาะ กินอร่อยมากนะคะ กรอบ แล้วก็มันมีแตงกวาต้นหนึ่งนะคะ มันเหมือนไม่ได้ มันไม่โต แต่ว่ามันติดดอกนะคะทุกคน ติดดอกแล้วก็ติดลูก แล้วหนึ่งก็ เอ่อไม่ได้ทำค้างไว้ให้ ตรงนี้ก็มีต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักสลัด แบบนี้เลย ใครอยากเก็บผักสลัดมาเก็บนะคะ เยอะมาก อันนี้ผักกาดแก้วหนึ่งกำลังห่อนะคะ คิดว่าก็คงจะไม่ใช่หัวใหญ่หนึ่งเรียกเป็นหัวไหม ไม่ใช่กอใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็คือกำลังห่อเนาะ เพราะว่าตอนแรกหนึ่งคิดว่าหนึ่งไม่ได้ปลูกติดกันนะคะ กระถางหนึ่งมีสามกอ ก็เวลาเขาม้วนน่าจะพอดี แต่สรุปแล้วเหมือนเขาม้วนแล้วเหมือนพื้นที่จะไม่พอนะคะ ก็อันนี้แหละก็คือในสวนหนึ่งมีทั้งผักกาดแก้ว ผักสลัดแตงกวาดอกไม้ ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกก็คือถ้าถ้าหนึ่งอัปเดตทุกอย่างมันก็จะยาวไปเนาะทุกคนก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย